ห้าร้อยชาติ กาญจนักขันธชาดก ชาดกว่าด้วยธรรมะมีค่าดั่งทองคำ นับตั้งแต่นั้นชมพูทวีปก็แตกตื่นขึ้นและยอมรับความจริงแห่งอริยสัจจนมีกุลบุตรทุกวรรณะต่างพากันมาขอให้ทรงอุปสมบทในพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย มานพผู้หนึ่งสนใจศึกษาพระคัมภีร์และเป็นศิษย์นักบวชมาหลายศาสนาดำรงตนอยู่ในพรหมจรรย์อย่างดีอยู่ช้านานแต่ยังไม่อาจพบคำสอนใดให้เลื่อมใส
เฮ้ย ยุบหนอพองหนอ ยายเรายังมีกิเลสอยู่ได้หนอ เฮ้ย
อุ๊ยตาย ดูสิ ขนาดเดินตามอาจารย์อยู่อย่างนั้น ยังอดเหลียวมองเราไม่ได้ เรานี่เสน่ห์แรงจริงๆ
โอ้แม่นาง ข้ามองอาหารในถาดท่านต่างหากแล้ว ไม่ได้มองท่าน ข้าหิว
ครั้นเมื่อได้มีโอกาสได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสหนึ่งเข้าก็บังเกิดจิตนิยมเลื่อมใสขึ้นทันทีความสงสัยในการเกิดการเป็นอยู่และดับสูญก็กระจ่างสิ้นจนมีศรัทธาแรงกล้าต้องการจะบรรพชาอุปสมบท เมื่อผ่านการทดสอบแล้วสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงโปรดให้พระอุปัชฌาย์นั้นรับไปอบรมพระธรรมแล้วให้พระวินัยต่อไป
สาธุ
ไม่ทันครบพรรษาดีภิกษุใหม่ที่ตั้งใจศึกษาก็หมดความร่าเริงใฝ่รู้ลงเหตุเพราะหัวข้อธรรมะนั้นมีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เมื่อรวมกับพระวินัยอันเป็นศีลของภิกษุอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อที่พระอาจารย์เคี่ยวเข็ญให้จดจำเพิ่มขึ้นอีกความมุ่งมั่นจึงกลายเป็นความห่อเหี่ยวจนถึงขั้นสมเพชตัวเองไป
เฮ้ย อนิจจา อนิจจา ศีลมากมายถึงขนาดเนี่ย เราคงจะจำไม่ได้หมดแน่ๆ เฮ้ย เราเนี่ยช่างไม่เอาไหนจริงๆ ตัดใจซะดีกว่ากระมัง
ดูก่อนภิกษุเหตุใดเธอจึงบอกศีลแก่ลูกศิษย์มากนักเล่าภิกษุนี้อาจรักษาศีลได้เท่าใดก็พึงให้เขารักษาเท่านั้นเถิด พระบรมศาสดาทรงใช้พระวิจารณญาณต่อผู้หมดกำลังใจด้วยวิธีผ่อนปรนง่ายๆ ภิกษุเอ๋ย ถ้ามีศีลเพียงสามข้อ เธอจะรักษาได้หรือไม่
ได้พระเจ้าข้า
ถ้าเช่นนั้น เธอจงอย่าสึกเลย จงรักษากายวาจาใจ ไม่กระทำชั่วทั้งสามข้อนี้เถิด ขอเพียงแค่สามข้อนี้เท่านั้น พุทธวาจานั้นดุจดังแสงตะวันแหวกม่านเมฆอันดำมืดออกจากจิตใจภิกษุหนุ่ม และแล้วความร่าเริงในการปฏิบัติธรรมก็กลับมาอีกครั้ง ภิกษุนั้นกราบสมาทานศีลสามข้อไปปฏิบัติอย่างปลื้มปิตินับแต่นั้นมา
จากหลายหมื่นข้อเหลือแค่สามข้อคราวเนี้ยไม่มีปัญหาง่ายๆแบบเนี้ยเราต้องทำได้แน่ๆดีจังจะได้ไม่ต้องสึกด้วย
ความเปลี่ยนแปลงของภิกษุใหม่นำไปสู่ผลสำเร็จทางการปฏิบัติอย่างรวดเร็วจนสามารถประคับประคองจิตใจไปบังคับกายมิให้คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วได้โดยผ่องแผ้วไม่นานนักก็เข้าสู่มรรคผลแห่งพระอรหันต์ได้อีกรูปหนึ่ง ใช่แต่เฉพาะบัดนี้เท่านั้นที่ภาระแม้จะมากมายเราก็แบ่งโดยส่วนย่อยให้เป็นดุจของเบาๆได้ แม้ในกาลก่อนบัณฑิตได้ทองแท่งใหญ่มีค่าดุจธรรมะหนาและหนักดังศีลของภิกษุนี้ก็ยังแบ่งย่อยจนยกไปได้สำเร็จ จากนั้นจึงทรงระลึกชาติครั้งนั้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสกาญจนขันธชาดกไว้ดังนี้ณชายแดนแคว้นกาสีอันมีพาราณสีเป็นมหานครนั้น กาลก่อนยังมีชายชาวนาผู้ขยันขันแข็งหักร้างถางพงปลูกข้าวสาลีเลี้ยงตนและภรรยาอยู่อย่างประหยัดอดออม
ท่านพี่ พักทานข้าวก่อนเถอะค่ะ น้องเตรียมอาหารมาให้แล้ว
ได้จ้ะน้องหญิง
อร่อยไหมคะท่านพี่ ทานให้หมดเลยนะคะ
จ้าจ้าพี่จะกินไม่ให้เหลือข้าวสักเม็ดเลย โธ่ก็เราทำนาปลูกข้าวกันมาลำบากนี่จ๊ะ จะกินทิ้งกินขว้างได้อย่างไร
เดี๋ยวท่านพี่ทานอิ่มแล้ว ไปไถที่แปลงใหม่อีกนะคะ น้องมีน้ำผลไม้หวานๆชื่นใจเป็นรางวัลให้ด้วยนะคะ
จ้าจ้าปีนี้เราจะขยายที่นาไปทำในที่แปลงนั้นด้วยเลยดีไหมจ๊ะ
ที่ดินแปลงที่ว่านี้แต่เดิมเป็นที่อยู่ของเศรษฐีผู้มั่งคั่งมาก่อนแต่ได้โยกย้ายหายไปนอกแคว้นนานมาแล้วชายชาวนาจัดการกับวัชพืชและสิ่งกีดขวางต่างๆจนเรียบร้อยก็เตรียมแอกและไถไว้พร้อมเพื่อไถพลิกหน้าดินครั้งแรกในวันต่อไป ชาวนาลงมือไถแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายคล้อยผานไถที่ขุดลงไปในดินก็กระแทกเข้ากับของแข็งบางอย่างในดิน
อุ๊ยแย่ละสิไปไถถูกอะไรเข้าละเนี่ย
ชายหนุ่มวางคันไถลงแล้วลงมือขุดคุ้ยดินตรงนั้นขึ้นก็ปรากฏแสงสีเหลืองพร่างพรายขึ้นมาอย่างน่าตกตะลึง
นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่เราไปไถเจออะไรเนี่ยน่าประหลาดใจจริงๆททำไมมันถึงได้มีสีเหลืองผ่องอำไพขนาดนี้เนี่ย
วัตถุแข็งนั้นแท้จริงแล้วมันเป็นทองคำแท่งใหญ่ที่เศรษฐีฝังทิ้งไว้นานมาแล้วนั่นเองชายชาวนาไม่อาจยกขึ้นมาแล้วนำกลับไปที่บ้านได้ทั้งหมดจึงเอาดินฝังกลบไว้อย่างเดิมไปก่อน
โอ้ยหนักขนาดนี้จะเอาไปหมดได้ยังไงขอคิดก่อนดีกว่าว่าจะทำยังไงดีเอ๊ะเราคนเดียวก็คงแบกกลับบ้านไม่ไหวแน่ๆ
เขาใช้เวลาที่เหลือคิดตรึกตรองอย่างรอบคอบและหาวิธีเก็บรักษาทองคำอย่างชาญฉลาดได้ในที่สุด
อืมเอาไว้ใกล้ค่ำอีกหน่อยอ่ะเราค่อยมาขุดทองแท่งนี้ขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันแล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วนสำหรับใช้ตามประสงค์ได้สี่อย่างเออ
จากนั้นชายหนุ่มก็ได้ตัดทองคำแท่งใหญ่ให้ย่อยออกเป็นสี่ส่วนและนำกลับไปใช้ทีละส่วนได้โดยไม่ต้องกังวลว่าในแต่ละวันทองส่วนที่ฝังเอาไว้จะสูญหายที่สำคัญคือเขาไม่เคยแพร่งพรายเรื่องนี้ให้กับใครได้รู้แม้แต่กับภรรยาของตนเอง นานวันก็ค่อยนำไปจับจ่ายซื้อหาข้าวของและบำรุงครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขขึ้นทีละน้อยทีละน้อย
ว้าว นี่มันผ้าบางพาราณสีนี่ท่านพี่ น้องอยากได้มาตั้งนานแล้ว ท่านพี่ซื้อมาให้น้องหรือคะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ <laughs> สามีเนี่ยน่ารักจริงๆเลยอะจุ๊บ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 
<laughs> ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากน้องหญิงที่น้องหญิงดูแลพี่มาเป็นอย่างดีเอาไว้วันหลังอ่ะพี่จะซื้อของสวยๆมาฝากน้องหญิงอีกนะจ๊ะ
จริงเหรอคะท่านพี่ ขอบคุณมากนะคะ <laughs>
พร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงฐานะชายหนุ่มก็ยังขยันขันแข็งทำงานทำการในไร่นาอยู่เป็นปกติและความลับเรื่องทองคำสูงค่าที่ฝังอยู่นั้นก็ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้
ที่เราทำอย่างเนี้ยก็เพื่อจะได้ไม่ต้องมาคอยหวาดระแวงกลัวภัยจากโจรผู้ร้ายยังไงล่ะไปะไปกันเถอะพี่โคไปออกแรงไถนากันเถอะถึงจะมีทองมากมายเนี่ยแต่คนอย่างเราอ่ะก็ไม่เคยลืมกำพืชตัวเองอยู่แล้วแหมพูดแล้วภูมิใจตัวเองจริงๆ <laughs> เท่มาพี่โค
หลายปีผ่านไปจากกระท่อมเก่าๆก็ค่อยๆกลายมาเป็นคฤหาสน์ที่มีเจ้าของใจบุญสุนทานและทำงานหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตด้วยวิธีดำเนินชีวิตที่มีแบบแผนน่าเจริญรอยตามอย่างยิ่ง
ถึงเราจะสุขสบายร่ำรวยเพียงใดแต่เรื่องทำบุญทำทานเนี่ยเราต้องประพฤติไม่ให้ขาดนะน้องหญิง
ทราบแล้วค่ะท่านพี่ ท่านพี่เนี่ยทั้งหล่อทั้งขยันแล้วก็ทั้งใจดีมีเมตตาน้องปลื้มปลื้มมากค่ะสามีใครคะเนี่ย
ท่านพ่อท่านแม่มัวแต่คุยกันอยู่ได้เดี๋ยวชิ้นแรกลูกเป็นคนถวายเองนะครับ เอ้า
การใช้ชีวิตและการจัดการกับปัญหาทั้งหลายนั้นควรแบ่งย่อยเรื่องใหญ่ออกเพื่อแก้ไขเป็นส่วนๆจะทำให้สำเร็จได้ง่ายดุจชาวนาที่จัดการแบ่งทองคำแท่งใหญ่นี้